สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ CT 125 DIY นะครับ CT 125 DIY นะครับยังไม่มี ชื่อช่องหรือว่ายังไม่มีชื่อรายการอะไรที่เป็นจริงเป็นจังนะครับก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วผมได้ สอนหรือว่าไม่เรียกว่าสอนที่มาติดตั้งกล่องนะครับกล่องที่ได้จาก Lazada นะครับประมาณ600 บาทให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวจะ ทำลิงก์ไว้อยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นะครับถ้าไม่ลืมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์วิธีการติดตั้งนะครับนี่ครับ USB charger นะครับ USB charger ที่ สั่งมาจาก Shopee Lazada ราคาถูกๆนี่นะครับ เซตนี้ไม่ถึง100 บาทด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ในชุดมันจะมี ไอ ขายึดนะครับเป็นแบบกลมๆนะครับที่ไว้สำหรับ ติดแฮนด์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นขาที่ ขันกับ ไอตัวกระจกมองข้างนะครับกระจกข้างนะครับแต่ทีนี้ ผมลองเปรียบเทียบดูแล้วนะครับไอตัวขันกับกระจกมองข้างอ่ะผมไม่อยากให้กระจกมองข้างผมอ่ะข้างใดข้างหนึ่งมันสูงเกินมันสูงขึ้นนะครับผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวที่เป็นวงกลมรัดแฮนด์นะครับมันต้องถอดอะไรที่อยู่ ในแฮนด์เราก่อนแล้วค่อยสวมเข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลอกมือนะครับเป็นประกับ ซ้ายประกับขวานะครับตัวขันกระจกข้างเองก็ดีนะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมก็เลยคิดวิธีการที่จะเอาเนี่ยครับ เอาไอตัว cable tie เนี่ยนะครับรัดกับแฮนด์ของเราแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะ work ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยว มาลองดูกันว่า ถ้าเราใช้ cable tie รัด มันจะ work หรือไม่ work ไปดูกันครับเนี่ยนะครับไอ้ USB charger ของเรานะครับผมจะ ติดไว้ ประมาณตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผมจะติดไว้ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับองศามันจะประมาณนี้นะครับ เราลองใช้ cable tie รัดหลวมๆก่อนนะครับรัดหลวมๆก่อน ดูตำแหน่งดูองศาก่อนว่า มันจะ ได้ไหมนะครับ เราลองดูก่อนนะครับ วิธีของผมอาจจะ ไม่ work ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ work ก็ได้ เราลองรัดอันหนึ่งก่อนเพื่อ กะระยะก่อนนะครับแล้วก็ค่อย รัดเพิ่มให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ ดูตำแหน่งว่า สายไฟเราจะ เอาเข้าไปตำแหน่งไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มาเปิดฝาแล้วก็ต่อที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับไปดูกันครับต่อไปก็ เป็นการเปิดแบตเตอรี่นะครับโดยใช้เนี่ยครับหกเหลี่ยมที่แถมมากับรถเนี่ยครับสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ขัน น็อตได้เลยนะครับ จะมีหกเหลี่ยมอยู่ น็อตหกเหลี่ยม1ตัวนะครับน็อตหกเหลี่ยม1ตัวแล้วก็ขันออกมาได้เลยนะครับไม่น่ายากนะครับเพื่อนๆก็ทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่นะครับน็อต1ตัวตรงนี้นะครับ จะเป็น ลักษณะน็อตสีดำๆนะครับเราใช้เหล็กแหลมๆนะครับกดลงไปตรงกลางนะครับกดลงไปตรงกลาง มันจะมีเสียงดังป๊อกนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆนะครับผมก็เพิ่งเคยแกะครั้งแรกนี่แหละนะครับ แกะให้เพื่อนๆดูครั้งแรกนี่แหละ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ แล้ว แบตเตอรี่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็อันดับแรกเลยเราต้อง ร้อยสายนะครับร้อยสายจาก ข้างหน้ารถ นะครับหน้ารถ ตรงนี้นะครับร้อยสายมาก่อนนะครับ เราจะร้อยยังไงล่ะ cable tie อีกแล้ว ร้อย cable tie นะครับ นี่นะครับแล้วก็ลองสอดดูนะครับไม่รู้มันจะได้ไหมนะครับ ไม่รู้ว่า cable tie จะยาวแล้วก็จะถึงไหม
ค่อยๆสอด แล้วก็ ซ้ายมือนะครับถ้าเราไม่อยากแกะนะครับเพื่อนๆอยากเพื่อนๆแกะตรงนี้ก็ได้นะครับก็ง่ายนะครับแต่ว่าผมจะลองดูว่าไม่แกะแล้วมันจะได้ไหมนะครับ ดูซิ cable tie ผมลงมาไหม ไปทางไหน
นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ร้อยมาแล้วนะครับร้อยมาแล้วทีนี้ก็เอาไปใส่กับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แดงบวกดำลบ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ถอดยังไง ใครรู้หกเหลี่ยมขันก่อน โอเค เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมอ่ะ เห็นเปล่านะครับหกเหลี่ยมขันก่อนนะครับ เป็นหกเหลี่ยมเบอร์ที่แถมมากับรถได้เลยนะครับเพื่อน เบอร์เดียวกัน ค่อนข้างที่จะขันยากนะ ต้องดูนะครับ โอเคนะครับ ต้องระวังนะครับน็อตตรงนี้หลุดไปก็ บันเทิงนะครับ น็อตตรงนี้หลุดไปก็ บันเทิงเลยทีเดียว บันเทิงเลยทีเดียวเชียว เข้าใจว่าทำไมมันทำให้มันถอดยากขนาดนี้ เข้าใจว่าทำไมทำให้ถอดยากขนาด ไม่เข้าใจ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับจะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็ขัน สายไฟเข้ากับขั้วบวกขั้วลบได้เลยนะครับมาลองดูกันว่าขันเสร็จแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับมาลองดูกันครับ
เหมือนเดิมนะครับระวังเหมือนเดิมนะครับน็อตหล่นไปก็ บันเทิงที่บันเทิง บันเทิงนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะ โอเคขั้วบวกเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ ขั้วบวกเสร็จแล้วมาที่ ดำนะครับขั้วลบนะครับ แบตเตอรี่ของ Honda
นะครับต่อนะครับแล้วก็ใช้ cable tie รัดนะครับ รัดไม่จำเป็นต้องรัดแน่นนะครับขอแค่มัน อยู่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยก็โอเคแล้วฮะเดี๋ยวไฟก็ทำให้สายไฟหรือว่าขาดก็ใช้งานแล้วก็ บันเทิง นะครับ มันเป็นได้นะครับ โอเค เดี๋ยว ตัดสายไฟฮะ ไม่ใช่ตัดสายไฟหรือตัด cable tie นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะอยู่ตำแหน่งประมาณไหนนะครับมาดูกันครับ นี่นะครับ ก็จะ ยัดลงตรงช่องตรงนี้พอดีเลยนะครับ ไม่น่าจะมี ปัญหาอะไรนะครับแล้วก็คล้องลงไปข้างล่างนะครับต่อเข้านะครับ ไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็ทำการประกอบ หรือยังไม่ประกอบก็เดี๋ยวผมจะลองเทสดูว่ามันจะชาร์จได้จริงๆไหมนะครับ ลองดูกันครับว่ามันจะชาร์จได้จริงๆไหมมาลองดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำการสตาร์ทรถดูก่อนนะครับเพราะว่า ดูว่า ไฟช็อตหรืออะไรหรือเปล่านะครับโอเค รถสตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะ ชาร์จ แบตได้ไหมนะครับมาลองดูกัน โอเค ได้นะครับไฟเข้านะครับเพื่อนๆดูนะครับ จะลองถอดนะครับ ถอดสายแล้วก็เสียบ ใช้ได้ครับเรียบร้อยประกอบโอเค เราก็นี่นะครับตัวนี้นะครับ ดำๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต้องทำการบิดมันขึ้นมานะครับ ค่อยเสียบนะครับ ก็เดินออกรถเลยเราก็เสียบ ตัวดำๆตรงกลางนะครับ ล็อกแว็กแล้วเราก็ ขัน น็อตเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมติดในตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะ เราอาจจะ ติด กล้อง GoPro ตรงนี้แล้วก็ที่ชาร์จแบตตรงนี้นะครับ นะครับ เสียบสายเข้าไปเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ภาพ ด้านหน้ารถนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากที่ได้ติดตั้งนะฮะ USB นะครับ ไปแล้วนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งคือ เราติดตั้ง ง่ายนะครับ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับ เราเอา สายไฟไปต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ผมรู้สึกว่า มันจะทำงานตลอดเวลานะครับ ไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟสีฟ้าอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ มันจะทำงานตลอดเวลา มันอาจจะ ดูดหรือกินแบตของเราไปเรื่อยๆก็ได้ มีเสี่ยง หรือว่ามันเสี่ยงต่อการ ทำให้แบตรถเราหมด หรือว่าแบตเสื่อมได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่านะครับ ผมจะหา สวิตช์ ปิดเปิด ครับ หาสวิตช์ปิดเปิด หรือว่าเราจะต่อสาย ครับ ต่อสายไฟตรงนี้เข้ากับสวิตช์ off run รถนะครับ off run รถก็ได้ หรือว่า ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับ เพื่อที่จะตัดการทำงานของ USB charger ไม่ให้มันทำงานตลอดเวลานะครับ นี่คือความคิดของผมหรือว่าสิ่งที่ผม สัมผัสได้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ มีปัญหาหรือว่ามีความรู้อะไรยังไงก็มาแชร์กันนะครับ ส่วนคลิปหน้า EP ต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย นะครับ โย่